สวัสดีครับ เราอยู่กับ Mitsubishi Lancer Cedia ครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ เป็น RAM 4 ROM 64 4 นะครับ TS8 นะครับ นี่ครับ ความเร็วก็ใช้ได้นะครับรุ่นนี้ พร้อมติดตั้งกล้องหน้าหลังนะครับ เล่น Apple CarPlay สามารถใช้แอปพลิเคชันของ iPhone ได้นะครับ ตามที่เห็นเนี่ยครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ ก็กลับบ้าน ถ้าจะออกก็ลูบหน้าจอกดตรงนี้ครับ แล้วก็เปิด มันจะปิด Wi-Fi แล้วครับ เราต้องเปิด Wi-Fi พอเปิด Wi-Fi เสร็จมันก็จะไป Connect Wi-Fi ตัวที่เราต่อล่าสุดนะครับ เป็นของลูกค้าเองนะครับ นี่ครับผมใช้งาน YouTube Premium นะครับ อันนี้ YouTube ลูกค้าเป็น Premium อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราลงให้นะครับ เป็น YouTube Premium ครับ อันนี้เพิ่งลงชื่อเขาใช้นะครับ นี่ครับผมก็เร็วนะครับ ใช้ได้ กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ นี่ครับผมเล่น Netflix ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าเขามีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็ลงชื่อเขาใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องอัปเดตนะครับ ก็ลงชื่อเขาใช้ Sign in ได้เลยนะครับ นี่ครับมีหนังมากมายนะครับ Netflix นะครับ เล่นได้นะครับไหลลื่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี Spotify นี่แอปของลูกค้านะครับ ยังมีติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะครับ ตัวนี้เวลาถอยก็ใช้ได้นะครับ นี่กล้องหน้านะครับ ความคมชัดสูงนะครับ อันนี้กล้องหลังนะครับ HD นะครับนี่ครับ เห็นพื้นถนนชัดๆเลยนะครับเนี่ยซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ก้นรถเราตรงนี้นะครับ เวลาถอยก็ดูได้เลยนะครับ ชนไม่ชนเห็นชัดๆนะครับพร้อมด้วยระบบบันทึกนะครับ กดใหม่นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ Playback ตรงนี้นะครับ จะขึ้นไฟล์แยกกล้องหน้าหลังให้กล้องหน้านะครับ มีไฟล์อย่างนี้ครับกล้องหลังกดอีกทีหนึ่งเป็นไฟล์แยกมานะครับ เราสามารถตั้งค่าปิดเสียงได้นะครับ เข้าตรงรูปประแจนะครับ35 นาทีได้หมดนะครับ format ทิ้งก็ได้นะครับ เอาเสียงไว้ได้นะครับมี memory card นะครับ สามารถถอด memory ไปใส่คอมพิวเตอร์ได้ หรือ play ภาพแล้วก็เล่นผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ